ผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยลงพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาติดตามสถานการณ์พร้อมมอบถุงยังชีพให้กับประชาชน พลเอกจีรัตน์บุญชยาผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยพร้อมคณะลงพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาที่บริเวณริมแม่น้ำเจ้าพระยาหน้าโรงงานซ่อมยางกองโรงงานซ่อมสร้างรถยนต์ทหารกรมสรรพาวุธทหารบกอำเภอพระนครศรีอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาโดยมีนายสมศักดิ์เจริญไพฑูรย์รองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาพร้อมด้วยผู้อำนวยการโครงการชลประทานพระนครศรีอยุธยารองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงจังหวัดรองนายกเทศบาลนครพระนครศรีอยุธยาให้การต้อนรับพร้อมนำคณะลงเรือติดตามสถานการณ์น้ำท่วมและแนวป้องกันโบราณสถานวัดชัยวัฒนารามพระตำหนักศิริยาลัยวัดกษัตริย์ธิราชวรวิหารจากนั้นค่ะเดินทางไปเยี่ยมผู้ประสบอุทกภัยพร้อมมอบถุงยังชีพเข้ากล่องให้กับประชาชนในตำบลภูเขาทองอำเภอพระนครศรีอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยได้กล่าวว่าการตรวจเยี่ยมพื้นที่ผู้ประสบอุทกภัยในครั้งนี้นะคะเพื่อเป็นการรับฟังและมอบหมายให้ทหารพัฒนาลงพื้นที่เพื่อช่วยเหลือประชาชนโดยมีกอรมนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นกำลังหลักในการนำทหารลงพื้นที่ช่วยเหลือประชาชนทั้ง สิบหก อำเภอโดยภาพรวมค่ะเป็นเพียงพายุที่จะเข้ามาประเทศไทยในช่วงวันที่ หกถึงแปด ตุลาคมนี้อาจจะส่งผลกับพี่น้องประชาชนซึ่งกำลังทหารพร้อมที่จะช่วยเหลือประชาชนในทุกพื้นที่ที่ประสบเหตุอุทกภัยค่ะ